พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เช้านี้นะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมาจัดเมนูนี้นะคะ แกงไก่หน่อไม้ดองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาผัดตัวพริกแกงก่อน แม่อ้อยจะใส่กะทิลงไปแล้วก็จะมาผัดตัวพริกแกงนะคะ ถ้าใครไม่ใช้กะทิในการผัดก็ใช้น้ำมันได้นะคะ เมนูทำบุญของแม่อ้อยเช้านี้ค่ะ ใส่พริกแกงไปก่อนนะคะ ใส่พริกแกงไป2 ขีดค่ะ พริกแกงผัดเผ็ดนะคะ พริกแกงเจ้าประจำที่แม่อ้อยจะกินก็คือ ผัดพริกแกงเขาให้หอมก่อนนะคะ วันนี้เรามาแกงเตาถ่านนอกบ้านกันค่ะ ทีนี้พริกแกงเราก็หอมแล้วแม่อ้อยก็จะนำไก่ลงไปรวนเลยค่ะ แม่อ้อยใช้อกไก่2 อกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขาไก่ค่ะ ขาไก่ที่แม่อ้อยใช้นี่8 ขีดนะคะ แล้วก็อกไก่2 อกนะคะ ใครจะใช้เป็นไก่บ้านแกงก็ได้ค่ะ โอเค เนื้อไก่เราก็รัดตัวแล้วค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำตัวหน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ดองนี่คือแม่อ้อยนำไปต้มเรียบร้อยนะคะ เขาจืดแล้วค่ะ หน่อไม้ดองนี้แม่อ้อยจะทำเองนะคะ ถ้าใครอยากดูวิธีการถนอมอาหาร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วค่ะ หน่อไม้เขาก็จะเริ่มออก เนี่ย ถ้าใครอยากทำหน่อไม้ดองเก็บไว้กินเอง ไปดูคลิปของแม่อ้อยนะคะ มีวิธีการทำหน่อไม้ดองค่ะ เนี่ยเราทำกินเองค่ะ ไม่ต้องกลัวสารเคมีอะไรนะคะ เวลาที่ถ้าเราไม่ได้ทำเองนะคะ เวลาที่เราซื้อหน่อไม้ดองมาเราชิมนิดนึงนะคะ ว่าความเปรี้ยวเขาเยอะไหม ถ้าเยอะเราต้องนำไปล้างน้ำค่ะ ล้างกี่น้ำก็ดูที่ความเปรี้ยวนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาต้มค่ะ แล้วก็เทน้ำพักสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วถึงจะนำมาปรุงอาหารนะคะ โอเค ทีนี้ ได้ที่ละ เดี๋ยวเรานำกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยว ต่อไปให้ไก่เขาสุกนะคะ นี่เราจะเคี่ยวไปนะคะ ให้ไก่เขาสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเครื่องกันค่ะ รอหม้อเดือดนะคะ เพราะว่า แม่อ้อยไม่ได้ใช้ไก่บ้านก็จะไม่ได้เคี่ยวนานนะคะ ส่วนหน่อไม้ของเราก็สุกเรียบร้อย เราก็เอาแค่หม้อเขาเดือดอะค่ะ แล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันนะคะ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วค่ะ นี้เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนค่ะ 2 ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ปลา2 ช้อนก่อนค่ะ นี่นะคะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จเพื่อความแซ่บนัวนะคะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ หอมมากเลย เดี๋ยวแม่ขอชิมรสชาติดูก่อนค่ะ อร่อยค่ะ ทีนี้แม่อ้อยขอเติม กะทิส่วนที่เหลือนะคะ ทีนี้เราก็จะโรยด้วยตัวนี้เลยค่ะ โหระพาแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้เอง เรียบร้อยละ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ทำกันไม่ยากนะคะ แถมอร่อยอีกต่างหากเมนูนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมจัดเสิร์ฟเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ แม่อ้อยเชื่อว่าเมนูนี้จะต้องเป็นเมนูโปรดของอีกหลายๆคนเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับแกงไก่หน่อไม้ดองค่ะ หอมๆยั่วๆเลยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ